วิธีทำให้ผู้ชายทุ่มเทจนหมดหน้าตัก มันจะต้องเกิดจากการที่ผู้ชายคนหนึ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เอาจริงจังกับชีวิตเหมือนกัน เราจะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ไหม เราจะมีความสุข เราจะสามารถมีความสุขจากข้างในได้ เรามีการมองโลกที่มันเป็น positive แค่ไหน แค่นี้มันก็จะเกิดแรงดึงดูดแล้ว แล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณ รู้สึกถึงความเป็นตัวตนของคุณแบบนี้ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้เหลาะแหละ เหลาะแหละคือไม่รับผิดชอบ คราวนี้การที่เขาจะหมดหน้าตักกับคุณ มันเหมือนกับคุณจะต้องเป็นแหล่งที่คนคนนั้นลงทุน แล้วเขาได้รับอะไรกลับคืนหลายเท่า ซึ่งผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสามารถแบบนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ ผู้หญิงเป็นเพศที่มหัศจรรย์มาก ผู้หญิงเนี่ยเวลาได้รับอะไรปึ้งเนี่ยเวลาชีสะท้อนกลับชีจะเอาสิ่งที่ชีได้รับมาสร้างให้มันใหญ่ขึ้น แล้วส่งคืนไปให้กับผู้ให้ ผู้หญิงคนหนึ่งเอาสเปิร์มหนึ่งเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เอามาในตัวสามารถสร้างใคร
เด็ก
สร้างมนุษย์ได้หนึ่งคน ผู้หญิงคนหนึ่งเอาอาคารบ้านสักหลังให้เธอ เธอสร้างบ้านที่อบอุ่น ผู้หญิงหนึ่งคนเราไปผู้ชายนะไปซื้อพวกกับข้าว grocery store มารถเข็นคันหนึ่งส่งไปให้เธอ เธอ return กลับมาเป็นอาหารที่อร่อยหลายๆมื้อที่เราได้กินอย่างอร่อย นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทำแต่เวลาทำให้ผู้หญิงไม่สบายใจนิดเดียว
<laughs>
สิ่งที่จะสะท้อนกลับมาคือโลกทั้งใบจะลงมาทับคุณ ที่จิ๊บอยากจะบอกตรงนี้ก็คือความมหัศจรรย์ของผู้หญิงเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ในโลก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายจะต้องคิดไว้เสมอว่า ไม่ใช่ไปว่าเวลาผู้หญิงสะท้อนกลับมาเราไม่ชอบ แต่ผู้ชายต้องรู้จักว่าเราควรจะให้อะไรเธอก่อน เพื่อเธอจะได้สะท้อนกลับมาเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมกว่าเดิมถึง10 เท่า และนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงอาจจะไม่เคยรู้ตัวนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีใครก็ตามเขาลงทุนชีวิตของเขากับคุณ แล้วคุณสามารถจริงจังกับสิ่งนี้ แล้วสร้างอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มั่นคง ที่มันมีศักยภาพมากขึ้น ผมจะบอกคุณให้ว่าเขาจะให้คุณทุกอย่าง เจนนี่ชนะใจผมเพราะเจนนี่เอาจริงครับ เจนนี่เอาจริงแล้ววันนี้เจนนี่ยังเอาจริงอยู่3 ปีแล้วชียังช่วยผมทำงานได้แบบ Amazing เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า สิ่งที่เรามีกันเนี่ยมันทำให้ผมเบาและทำให้ผมคิดวิธีที่จะช่วยมนุษย์โลกได้อีกเยอะไปหมด เพราะเจนนี่อยู่ข้างหลังแล้วทำให้ผมอุ่นใจ แล้วนี่คือสิ่งที่ผู้ชายจะให้หมดหน้าตัก แต่ถ้าใครยังไม่มีความรักเอาสิ่งนี้ไปเก็บไว้ในใจ เพื่อเตรียมพร้อม
อืม
ที่จะเจอคนที่จะมาทุ่มเทคุณจนหมดหน้าตักวันหนึ่ง ครับผม